แต้ม หนึ่งศูนย์
เอาทักทายเพื่อนสมาชิกนะครับเราอยู่กันที่สนามขุนจนมวยป่าจังหวัดบุรีรัมย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ศูนย์หนึ่ง
ใน เพจ ตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับ ฝั่งโจต้าข้ามฟรีนะครับ ฝั่งเอก็ข้ามฟรีนะครับ เป็นตะกร้อข้ามฟรีนะครับเสือแปรข้ามฟรีนะครับโจต้าข้ามได้ทั้งสองนะครับ
หนึ่งศูนย์
หนึ่งต่อศูนย์เจ้าต้าเสือมาเจ้าเอเปิดหนึ่งเจ้าเอยกขึ้นไปกระทืบแล้วกระทืบไม่ข้าม
สองศูนย์
สองต่อศูนย์นะครับตอนนี้เจ้าโจต้านำ เอาเอเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาสั้นแบ็กไปโดนเจ้าโต้เกี่ยวออก
ศูนย์สอง
เอ้พอลองสองร้อย พอลองสองร้อย เอาละครับทักทายทั้งยี่สิบสามท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามบุรีรัมย์ สนามของขุนโจรมวยป่านะครับวันนี้มาเยี่ยมเยียนสนามบุรีรัมย์นะครับ
คู่ต่อไปนะครับจะเป็นตั้มนักมวยนะครับเดี๋ยวกับพี่เชษฐ์ซันแบ็กนะครับ
เป็นตะกร้อสองหนึ่งนะครับเสิร์ฟแปรข้ามฟรีได้ทั้งหมดนะครับ
สองศูนย์
ฝั่งโจต้าบุรีรัมย์ฝั่งเจอกับเจ้าเอร้อยเอ็ดเจ้าเอเปิดหนึ่งเจ้าเอยกขึ้นมาสั้นแบ็กไปโอ้โห
ศูนย์สอง
ไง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  ไง ต้องสองร้อย เนี่ยเนี่ย ไง ผมล่อง
สองศูนย์
ลอง เออผมล่องด้วย เออ นกกล้องมีเตะไหมไม่มีนะครับ นกกล้องวันนี้ไม่มีเตะนะครับ
ศูนย์สอง
เอาละครับ เราอยู่กันที่สนามขุนโจรมวยป่าจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ในเหลี่ยมเสิร์ฟแปรข้ามฟรีนะครับ
สองศูนย์
สองต่อศูนย์เจ้าต้าเสิร์ฟมาเจ้าเอเปิดหนึ่งเจ้าเอยกขึ้นมาเจ้าเอเขียวไปเรียบร้อย ครับทักทายทั้งสามสิบสองท่านนะครับ
ศูนย์สอง
เอายกขึ้นมาเจ้าเจ้าเตะเรียบร้อยดีโอ้โห กล้องบ่ตรงครับโอ้ย กล้องยังไงมันถึงจะตรงเนาะหำหน่อยเอ้ยเดี๋ยวนะ
สองศูนย์
หามุมใหม่ก่อน
ศูนย์สอง
ศูนย์ต่อสองนะครับ ทักทายเจ้าอาร์ตกล้องบ่อตรงครับได้แค่นี้นะครับ ถ้าอันนี้มันสนามมันใหญ่นะครับเนี่ย เพราะกล้องมันได้อยู่แค่นี้นะครับ
สองศูนย์
ถ้าถ้าถอยไปไกลกว่านี้ก็ไม่มีที่ถอยแล้วครับ เอเปิดหนึ่งเอยกเข้าไปเจ้าเอมงไปโดนเจ้าโจ้เกี่ยวเอาแล้วเจ้าโจ้ปักเขาให้เรียบร้อย
แต้ม
ครับตรงหรือยังครับเอ่ยเจ้าอาร์ต
ตีตีลองร้อยเดียว
นี่ครับเจ้าบาสหนูผีครับอยู่ข้างล่างเพิ่งมุดออกจากรูมานะครับเจ้าบาสหนูผีมาโผล่ที่จังหวัดบุรีรัมย์
สามศูนย์
เมื่อวานยังอยู่เฟสเสมเดินเช้า
ปักเขาให้เอายังอยู่เจ้าเอเจ้าเอว่าไงนี่นะครับคำฟาดมาแล้วโอ้โห ผมเห็นนักกีฬาคำฟาดมีอยู่ที่เห็นก็มีเจ้าเอร้อยเอ็ดเจ้าหลิวบางเลนแล้วก็เจ้าเม บ่อคุณย่านะครับที่เหลี่ยมคำฟาดนะครับ นอกนั้นก็นานๆจะเจอสักครั้งหนึ่งนะครับบางคน
ศูนย์สาม
ศูนย์ต่อสามนะครับเจ้าเอยังตามนะครับเอาเสือไปเจ้าต้าเปิดหนึ่งเจ้าต้ายกขึ้นมาเจ้าโจ้ปาดมาเรียบร้อย เหลี่ยมนี้เอเป็นรองครับเหนื่อยเลยครับใช่ครับ ฝั่งนู้นข้ามที่สองคนด้วยเจ้าต้ายกขึ้นมาเจ้าโจ้เตะหายแน่นอน
สาม ศูนย์
สามต่อศูนย์เอาเสิร์ฟมา โอ้โหเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ อ้าวคุณก๊อตพีรยุทธ์บอกดูยาวๆครับพี่เอสู้ๆเอามาแล้วครับ เอฟ ซี เอ ร้อยเอ็ดมาแล้วครับ
ศูนย์สาม
ศูนย์ต่อสาม เอาเสือไปเจ้าต้าเปิดหนึ่งเจ้าต้ายกขึ้นไปเจ้าโจ้เขียวมาเรียบร้อย
สามศูนย์
สามต่อศูนย์นะครับเจ้าเอเปิดหนึ่งเจ้าเอยกขึ้นมาเจ้าเอมองไว้เรียบร้อย
สามศูนย์
เอามองมาเอาโดนเจ้าเอเกี่ยวเอายังอยู่เอาเจ้าต้าเจ้าต้าเปิดเจ้าเจ้าโจ้เขียวมาเรียบร้อย เห็นแต่ข้างๆเห็นแต่ข้างๆเห็นแบบไหนข้างๆเนาะที่นี่โอ้ยเนาะน้องหมูน้อยดูยังไงก็น่ารัก
สามศูนย์
เอาเสือมา เจ้าเอยกเข้าไปเจ้าเอสั้นแบ็กไปเอา อยู่ยังไงเจ้าโจ้เตะมาเรียบร้อย
สี่ศูนย์
เอาเพื่อนเพื่อนสมาชิกคนอื่น ดูภาพเป็นยังไงบ้างครับเต็มจอไหมครับ น้องหมูน้อยบอกไม่เต็มจอนะครับ
ศูนย์สี่
เห็นแต่ข้างๆ
รับต่อสอง ออกไหมออกไหม
อ่านะครับทักทายทั้งสี่สิบท่านนะครับ มันเอียงมันเอียงยังไงเนาะทีนี้
ออกเยอะ ออกกันเลยมันออกเยอะแยะ
คือถ้าตามสายตาแอดมินว่ามันชัดมันเต็มจอนะครับ เดี๋ยวผมใช้ดูของผมอีกเครื่องหนึ่งนะครับ
พร้อมครับ สี่ศูนย์
ภาพเห็นแค่ครึ่งสนาม
ออกครับ
เอาสองห้าสองห้าสอง
ห้าศูนย์
ห้าสองห้าสองรับสองห้าสอง
เห็นแค่ครึ่งสนามหรือครับไม่เต็มครับ เอ๊ะแต่ผมดูมันเต็มจอนะครับเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับ
ศูนย์ห้า ออกครับ
ต่อสองห้าสองแล้ว รับต่อห้าสอง
หนึ่งห้า
เว้ยเตะแรงชิบหาย
ถ้าถ้าคนดูไม่เต็มจอผมดูเครื่องนี้เต็มนะครับ
ห้า หนึ่ง
เต็มจอนะครับ
ได้แต้ม
ต้องต้องดูที่ของเพื่อนสมาชิกด้วยครับเพราะบางคนก็ดูเต็มจอบางคนก็ดูได้ครึ่งจออันนี้ผมก็ไม่รู้จะแก้ไขยังไงนะครับ เพราะว่าผมดูอีกเครื่องหนึ่งมันเต็มจอนะครับ
หกหนึ่ง
ทักทายเฮียเล็กคาแคนด้วยครับภาพชัดเสียงชัดเจนไม่เอียงครับ เอาโห เอาใครใครใครดูเอียงแล้วออกออกแล้วเข้ามาดูใหม่สิครับออกจากการไลฟ์สดแล้วเข้าดูใหม่สิครับ
เจ็ดหนึ่ง
เจ้าบาสหนูผีตอนนี้อยู่ที่สนามขุนโจรมวยป่านะครับเพิ่งมาถึงสัก ชั่วโมงที่แล้วนะครับเอามงไว้เอาเจ้าโจ้เกียวติดเอาเจ้าเอเจ้าเอยกเข้าไปสั้นแบ็กหยอดเรียบร้อย
หนึ่งเจ็ด
ทักทายทั้งสามสิบสองท่านนะครับ เอายกเจ้าโจ้ปาดบ้าเรียบร้อย
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดต่อหนึ่งนะครับ เปิดหนึ่ง ยกขึ้นมาเจ้าเอมงหยอดเอา หยอดดีนะครับ ทักทายเพื่อนสมาชิกที่อยู่ตอนนี้ทั้งสามสิบสี่ท่านนะครับเรา อยู่กันที่สนามขุนโจรมวยป่าจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับสนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพงเดชนาคู่สร้างนะครับ เจ้าเอเซอร์ไปเจ้าโจ้เปิดหนึ่งเจ้าตายกเข้ามาเจ้าโจ้ปักเขาให้เรียบร้อยดี โอ้โหเตะเต็มข้อล่อเต็มเดียว
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดต่อหนึ่งนะครับ เอาเสิร์ฟมาเจ้าเอเปิดหัวเจ้าเอยกขึ้นไปเจ้าเอปักเขาให้ออกโอ้โห ทักทายคุณเลียวกาสินเต็มจออยู่นะครับ
แปดหนึ่ง
แปดต่อหนึ่งนะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไปสั้นแบ็กหยอดเอายังอยู่เจ้าตาเกี่ยวเจ้าโจ้ปักให้เรียบร้อย
เก้าหนึ่ง
เก้าต่อหนึ่งนะครับ
หนึ่งเก้า
หนึ่งต่อเก้าเอา ยกขึ้นมาเจ้าโจ้ปักเขาให้เรียบร้อยดี เต็มจออยู่นะครับคุณเลียวกาสินบอกเต็มจอนะครับเฮียเล็กก็บอกว่าเต็มจอนะครับ แต่บางท่านที่จอเอียงเอาอันนั้นก็ดูที่
เก้า หนึ่ง
โทรศัพท์ออกแล้วเข้าใหม่ดูนะครับเอาเสิร์ฟมาเปิดหนึ่ง ยกขึ้นมาเจ้าเอโอ้โหเปิดเสีย
สิบหนึ่ง
สิบต่อหนึ่งโอ้โหเจ้าเอได้แต้มเดียวนะครับ
หนึ่งสิบ
หนึ่งต่อสิบ ปักเขาให้โอ้โห ปักไปทางไหนก็ปักนะครับปักมาทางแอดมินโดนกล้องอีกแล้วครับตอนนี้ มีตะข่ายรัดอยู่ครับเนี่ยตะข่ายใหญ่อยู่นี่ รัดไว้นะครับ
สิบ
ตอนนี้บึงดึงตะข่ายไว้อยู่เอาละครับ
หนึ่ง สิบเอ็ดหนึ่ง
สิบเอ็ดต่อหนึ่ง เอาเสิร์ฟมาเจ้าเอ
หนึ่งสิบเอ็ด
หนึ่งต่อสิบเอ็ดนะครับ ฝั่งนู้นเป็นขุนโจรมวยป่านะครับเจ้าเบิร์ดนางรองนะครับไหลสดอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เสิร์ฟมาเปิดหนึ่งเอายกเจ้าเอ๊กระทืบไป
หนึ่งสิบเอ็ด
หนึ่งต่อสิบเอ็ดเอาเสือไปเจ้าต้าเปิดหนึ่งเจ้าต้ายกขึ้นมาเจ้าโจ้ปักเข้าให้เรียบร้อย ทักทายทั้งสี่สิบสองท่านนะครับที่เข้ามาติดตามในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆเราอยู่กันที่สนามขุนโจรมวยป่าจังหวัดบุรีรัมย์นะครับในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับบรรยายเกมการแข่งขันโดยแอดพงคนรักตะกร้อนะครับมงไปข้างหลังเจ้าต้าเปิดเจ้าต้ายกเจ้าโจ้ปักเข้าให้เรียบร้อย ขึ้น
เกมครับ
แท่นนะครับสิบสอง แต้มเดียวเกมแมตช์พอยต์ครั้งที่หนึ่ง จะเกมหรือไม่เกม
สองหนึ่ง
เสิร์ฟมาเปิดหัว คู่นี้ชิงอยู่ที่ หกพัน บาทนะครับ
หนึ่งสิบสอง
หนึ่งต่อสิบสอง โจ้เปิด เจ้าตายกขึ้นมาเจ้าโจ้ยอดเรียบร้อย มีครับเจ้าทีมงานหนุ่มภูทรนะครับเดินมาจากอยุธเดินทางมาจากอยุธยาครับมีอยู่สามเหลี่ยมนะครับ
สอง
เดี๋ยวได้ดูกันยาวๆเนี่ยคืนนี้นะครับ ยังอยู่นะครับเจ้าเอายกล้นมา เอายังอยู่เอาเจ้า เจ้าโจ้เตะเรียบร้อยจบเก
สามหนึ่ง
ม เจ้าโจ้ต้าชนะเอร้อยเอ็ดไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นสองเกมนะครับ สนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพงษ์เดชนาคู่สร้างผู้จำหน่ายสีวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างย่านประชาธิป ทุ่งคูพระประแดงนะครับ ใครต้องการ สีฝ้ากระจกอลูมิเนียมนะครับติดต่อป๋าพงษ์เดชนาคู่สร้างได้นะครับและ ข้าวหอมมะลิบังสุรินนะครับจำหน่ายตามสนามตะกร้อ ในแถบ กรุงเทพและปริมณฑลนะครับติดตามที่เฟซคุณวิเชียรอนันตสุขนะครับหรือเจ้าบังสุรินนะครับ ข้าวหอมบังสุรินนะครับหมูขึ้นหม้อนำมาจากจังหวัดสุรินทร์โดยตรงนะครับนำจำหน่ายที่สนามกีฬาตะกร้อ ในกรุงเทพและชานเมืองนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ